นักศึกษาหลายคนในขณะที่กำลังศึกษาอยู่ อาจจะมีการกู้ยืมเงินจากกองทุนให้กู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาสำหรับ EP ที่ 3 นี้นะคะ จะเป็นการแนะนำช่องทางการชำระหนี้ของผู้กู้ยืม โดยดร.ปฏิวัติ คมวชิรกุล หัวหน้างานกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาค่ะ
สวัสดีครับผมอาจารย์ปฏิวัติคมวชิรกุลนะครับก็จะ ดูแลในส่วนของ งานกู้ยืมนะฮะกองทุนกู้ยืมนะฮะเพื่อการศึกษานะครับ ก็ สำหรับนักศึกษานะฮะที่สำเร็จการศึกษาไปแล้วเนี่ยก็จะมีคำถามนะครับว่าเมื่อไหร่ นะครับเมื่อไหร่ที่ผู้กู้ยืมหรือว่านักศึกษาที่กู้ยืมเนี่ยจะต้องชำระเงินคืนกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับนี้เราก็มาดูในส่วนของข้อกำหนดแล้วก็หลักเกณฑ์นะฮะในการที่เราจะต้องชำระเงินคืนกันนะครับ เงื่อนไขการชำระหนี้นะฮะก็คือผู้กู้ยืมนะครับอันนี้สำคัญนะฮะผู้กู้ยืมมีหน้าที่ชำระเงินคืนกยศ.เมื่อนะครับข้อแรกเลยเรียนจบการศึกษาหรือเลิกการศึกษาแล้ว2ปี นับจากปีที่จบการศึกษาหรือเลิกศึกษานะครับ ครบระยะเวลาปลอดหนี้2ปีนะครับข้อ2หากผู้กู้ยืมเงินยังอยู่ระหว่างการศึกษาแต่ไม่ได้กู้ยืมเงินกยศ.ต้องแจ้งสถานภาพให้ธนาคารกรุงไทยหรือธนาคารอิสลามทราบหากไม่แจ้งสถานภาพจะถือว่าเป็นผู้ครบกำหนดชำระหนี้หลังจากนั้น2ปี 3. หากครบกำหนดชำระหนี้แล้วยังไม่มีงานทำสามารถขอผ่อนผันได้ตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับโดยนะฮะวันครบกำหนดชำระหนี้กยศ.เขาจะกำหนดนะครับเป็นวันที่5กรกฎาคมของทุกปีนะครับ วิธีการที่เราจะเข้าไปเช็คยอดนะฮะเราสามารถที่จะจัดทำได้ด้วยตัวเองง่ายๆนะฮะโดยนะฮะเราจะต้องมีในส่วนของ มีอยู่2ช่องทางนะครับมีอยู่2ช่องทางให้เลือกนะฮะช่องทางแรกนะฮะก็คือในส่วนของ Mobile Application กยศ. Connect นะครับ ช่องทางที่2ก็คือผ่านทางเว็บไซต์นะครับ wsa.dsl.studentloan.or.th นะครับซึ่งผู้ที่เข้าลงทะเบียนนะฮะก็ต้องเป็นผู้ที่กู้ยืมและก็ผู้ค้ำประกันที่มีภาระหนี้กับกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาแล้วก็ผู้กู้ยืมที่ทำสัญญากับธนาคารกรุงไทยและธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับ วิธีการนับระยะเวลาการครบกำหนดชำระหนี้นะครับตัวอย่างเช่นนะครับกรณี ผู้กู้ยืมจบการศึกษาในปีการศึกษา 2562 จะต้องเริ่มชำระหนี้งวดแรกภายในวันที่ 5 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 นะครับ หลังจากที่เราจบนะฮะตรงนี้ในตัวอย่างกรณีนี้นะฮะหลังจากที่เราจบการศึกษาในปี 2562 มันจะมีช่วงระยะเวลาปลอดหนี้ 2 ปีนะครับหลังสำเร็จการศึกษานะฮะหากดูในส่วนของที่เป็นปฏิทินนะฮะเราจบปี 2562 นะครับ 2563 และ 2564 จะเป็นช่วงปลอดหนี้นะฮะซึ่งมีระยะเวลาอยู่ 2 ปีหลังสำเร็จการศึกษานะครับแล้วก็สิ้นสุดระยะเวลาปลอดหนี้ครบกำหนดชำระหนี้งวดแรกก็คือวันที่ 5 กรกฎาคม 2565 นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ชำระหนี้ตามสัญญา 15 ปีนะครับ ช่องทางนะฮะอันนี้คือนะฮะช่องทางและก็วิธีการชำระหนี้นะฮะกยศ.นะครับจะมีหนังสือแจ้งภาระหนี้ครั้งแรกในปีที่ผู้กู้ยืมครบกำหนดชำระหนี้โดยมีรายละเอียดของจำนวนเงินที่ต้องชำระรายเดือนหรือรายปีให้ผู้กู้ยืมทราบนะครับ หากผู้กู้ยืมไม่ได้หนังสือแจ้งภาระหนี้สามารถตรวจสอบยอดหนี้ที่ต้องชำระด้วยตนเองนะฮะ ได้ตามแอปพลิเคชันกยศ Connect แล้วก็นำไปชำระหนี้ได้ตามช่องทางนะครับซึ่งจะมีช่องทางหลักๆนะฮะก็คือ1ก็คือธนาคารกรุงไทย นะครับแล้วก็ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับ นอกจากนี้นะครับเราก็สามารถชำระด้วยรหัสการชำระเงินที่เป็นบาร์โค้ดนะครับโดยแสดงบาร์โค้ดที่อยู่ในหนังสือแจ้งภาระหนี้นะครับหรือพิมพ์จากระบบตรวจสอบยอดหนี้ทางเว็บไซต์นะครับผ่านทางนะครับชำระหนี้นะฮะผ่านทางช่องทางดังนี้นะครับก็คือไปรษณีย์ไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารทหารไทยบิ๊กซีธนาคารแลนด์แอนด์เฮาส์ธนาคารกรุงศรีอยุธยา เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธนาคารกสิกรไทยแล้วก็ธนาคารกรุงเทพนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาที่เราจะไปทำการชำระหนี้ที่ธนาคารนะครับเราต้อง นำบัตรประจำตัวประชาชนของเราไปด้วยนะครับเพื่อที่จะแจ้งเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักนะครับ กรณีที่ผิด นัดชำระหนี้นะครับหากผู้กู้ยืมไม่ชำระหนี้ตามกำหนดจะต้องเสียค่าปรับหรือค่าธรรมเนียมจัดการในอัตราเบี้ยปรับนะครับ 7.5% ต่อปีของเงินต้นงวดที่ค้างชำระนะครับ ก็ วิธีการคิดคำนวณนะครับเขาจะคิดตามที่เป็นข้อมูลที่แสดงอยู่ข้างล่างดังนี้นะครับเบี้ยปรับนะครับก็จะหารด้วยค่าธรรมเนียมจัดการนะฮะแล้วก็มีในส่วนของคำนวณนะฮะตรงนี้เขาจะมีการคำนวณกันอย่างไรนะฮะดูตามข้างล่างตรงนี้นะฮะ คือเขาจะคิดจากเงินต้นงวดที่ค้างชำระนะครับคูณกับเบี้ยปรับนะครับก็คือ 7.5% ต่อปีแล้วก็หารจำนวนวันนะฮะใน1ปีแล้วก็คูณจำนวนวันที่ค้างชำระของงวดนั้นนะครับยกตัวอย่างนะฮะถ้าสมมติว่าเป็นเงินต้น เงินที่ค้างชำระ 10,000 บาทนะฮะเขาต้องเสียเบี้ยปรับทั้งหมด750 บาทนะครับถ้าคิดเป็นรายวันก็ตกวันละ 2.05 บาทนะครับนับแต่วันที่ผิดนัดชำระหนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นในกรณีที่ผิดนัดชำระนะฮะต้องเสียเบี้ยปรับนะครับ 7.5% ต่อปีของเงินต้นงวดที่ค้างชำระนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อนะฮะกยศ.หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามเบอร์โทรศัพท์หรือว่าอีเมลตามที่โชว์อยู่ที่หน้าจอณตอนนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ